นี่เราจะพามาดูห้องอัดของพี่ตูนกันนะคะนี่
ก็เป็นที่จอดรถครับเป็นนั่งเป็น living room ของห้องอัดได้อะไรเงี้ย
อืม
ที่เราแบบทำเป็นติดแอร์เพลงแล้วก็
เป็น Garage Studio
ใช่ garage studio เออเจ๋งดีนะ garage studio
อ่ะเข้าไปดูในห้องอัดกัน
ก็ตัวด้านในน่าจะเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงพวกอุปกรณ์
อันนี้จะเป็นครั้งแรกเหรอที่จะได้เห็นข้างใน
ใช่เพราะว่าเมียไม่เคยเลยเพราะว่ามันปิดล็อกกุญแจไว้แล้วก็ไม่อยากเข้ามา
โอ้โห สวยงามโอ้ใหญ่มากเลยอ่ะพ่อคุยพ่อมันใหญ่มากเลยอ่ะนี่ขนลุกเลย
ตื่นเต้นไหม
ปากปวดฉี่ โอ้นี่ครั้งแรกที่ได้เข้ามานะคะเพิ่งเห็นเลยอ่ะพร้อมทุกๆคนเลยอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะพ่อ
ขอสลับ
ตื่นเต้นแทนพ่อเลยอ่ะได้ทำงานในห้องเนี้ย อ่าล่าสุดวัดเองเลยจ้าเดี๋ยวเราจะเริ่มลงเฟอร์นิเจอร์กันนะคะเดี๋ยวดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะนี่ครั้งแรกปาที่ได้เห็นสตูของตัวเอง
ใช่ตื่นเต้นมาก
บอดี้สแลมอัลบั้มใหม่จะมาอัดที่นี่ไหมคะ
น่าจะมีได้นะอยากให้มันมีอย่างน้อยๆสักครึ่งอัลบั้มหนึ่งถ้าจัดตารางทำให้มันสนุกได้ก็เปลี่ยนบรรยากาศแบบยี่สิบปีแล้ว
เราฟังนะคะอัลบั้มใหม่ Body Slam ชื่อสตูอะไรคะ
แม่ว่าชื่ออะไรดี
พ่ออยากให้ชื่ออะไร
บ้านชื่อทะเลและเวลาสตูชื่อเดียวกันไหม
สตูทะเลและเวลา
ไม่แน่ใจเดี๋ยวลอง หาทะเล
โอเค <laughs>